งานความรักท่านที่ผ่านมาเจอจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันว้าวนะคะ การงานวันนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเดินทางนะคะ อย่างเร่งรีบนะคะ เดินทางไกลนะคะ เกี่ยวกับการงานนะ ขับรถขับราระวังกันด้วยนะคะ เห็นไหม ขับรถเร็วมากนะคะ อาจจะมีเหตุเร่งด่วนเกี่ยวกับงานนะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ การเงินว้าว การเงินมั่นคงนะคะ ดูสิคะ ท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้การเงินคุณมั่นคงมากนะคะ ฐานะการเงินคุณอยู่ตัวแล้วนะคะ คุณสามารถใช้จ่ายหรือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่แม่นยำนะ การเงินมั่นคงมากนะคะ ความรักวันนี้นะคะ ถ้าคนที่มีคู่แล้วนะคะคำพูดของคุณนะคะ จะทำให้แฟนคุณเปย์คุณนะวันนี้นะ ส่วนคนโสด คุณจะเจอคนสายเปย์นะคะ จะเจอคนลักษณะนี้นะคะ เห็นไหม มีเสน่ห์นะคะ มีนะเมตตา เป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานนะคะ แล้วคนที่เต็มไปด้วยมากความสามารถนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ ทุกคนขอให้น้อมรับนะ เป็นวันที่ดีของคุณนะ